พู้นนะเป็นดอกหรือยัง
ออกหน่วยล่ะ
ออกหน่วยแล้ว โอ้พื้นที่พื้นที่นี่สิอยู่หลังบ้านเพิ่นพี่น้อง พื้น
พื้นที่
พื้นที่
พื้นที่ปลูกนี่สองงาน
สองงานเพิ่นสิปลูกอยู่ในในนี่ก็สิมีหลายอย่าง เป็นพืชสวนผสมค่ะ มีทั้งพริก มีทั้งบวบ มีทั้งถั่ว มาเบิ่งกำลังเป็นหน่วยกำลังออกดอก
กระชายก็มีเด้อพี่น้องขุดออกมาเป็นตักเป็นตักอยู่นี่
นี่ มีดอกถั่วแล้ว
นี่ไง
ไอ้อัน
นี่ไง
จัก
หน่วยมัน
จักเดือนมันจึงเป็นหน่วย
นี่บอก
เออ
อ่าสี่สิบห้ามือก็เริ่มออกออกฟักออกลูกออกดอก
สี่สิบห้ามื้อว่าติ
เพราะ แต่ว่าหนาหนาวมันจะออกสาตระกูลหน่วย
บ่
มันจะเป็นอ่าพวกทั่วพวกแตงอ่ะพวกบวบเลยอากาศเย็นมันจะออกออก ออกซ่าเพราะว่าเขาเขาแบบความเย็นใส่ร่างกายเขาเขาบ่มัก
เอา บ่
ตระกูลผักผักกาดลุยผักกาด หินผักกาดยังกระแต่จะจะงาม
บ่
กะหล่ำนี่
เป็นผักใบนี่งามว่าเถาะ
ตระกูลใบแต่ตระกูลหน่วยนี่แบบนี้มันจะออกสา
ออกซ่าทัน
ปกติอาทิตย์หนึ่งก็เขาก็จะได้เก็บแหละแต่ว่านี่มันจะ มันจะซาแน่นิดนึง
โอ้อันนี้ข้อยก็เพิ่งรู้เด้นี่
อืม
ว่าไอ้ผักที่ว่าเป็นเป็นผลเป็นอันเนี้ยบ่มักความหนาวบ่
บ่
โอ้
จะออกซา
จะออกซ่า
เมืองหน่วยเขาจะเป็นทุกขอ
เป็นทุกขอเลย ดกแม่นบ่อ้าย
ทุกขอผู้อื่นบ่ฮู้นะแต่ว่าสำหรับ
คนปลูกละสิ
คนปลูกนี่ผู้นี้เป็นคนที่เฮ็ดหยังดกเบิดพี่น้องวงนี้นี่เนี่ยจะเป็นทุกขอเห็นบ่นี่คอนี่ก็นี่ก็สองนี่ก็แซมขึ้นมาอีกนี่
เออ เบิ่ง อืม เออ
สองนี่ก็สองนี่แซมแซม
พุ่นน่ะ
พุ่นแม่นเบิด ยิ่งเนี่ย
จนฮอดพุ่นเลย
ยิ่งยาวที่บัดนี้
อุ้ยยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย
ก็ยังบอกมาคำอืม
พุ่นน่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพริกเบิ่งดอกพุ่นพุ่นเบิ่งต้นงามสายทำอะไรพริกนี่ก็ประมาณ
พุ่นน่ะ
คือเห็นนั่นละ
อืม
มีอยู่คู่แก่บักพริกนั่น
เบิ่งกำลังออกหน่วย
ระวังเตะใหม่เด้
กำลังออกหน่วยมากพี่น้อง พุ่นน่ะ พริกก็กำลังออกดอก พริกนี่อีกประมาณจักมื้อมันสิเป็นหน่วยให้เจ้า
เพราะตระกูลพริกนี่พริกขี้หนูมันจะใหญ่ซ่า ใหญ่ซ่าแล้วก็ แต่แต่เขาก็ออกเขาจะออกนานยาวนาน
บ่
ออกหลายคือหลังบ้านที่ว่าทายทำดึกๆกันล่ะพี่น้อง
อืม ระยะการจากจากที่ว่าหยอดเมล็ดฮอดเพิ่นออกหน่วยนี่สี่เดือนห้าเดือนพุ่นบ่แม่นบ่
พูดละประมาณนั้นน่ะ
เออ เป็นพริกขี้หนูเนาะ
เป็นพริกขี้หนูสวน
น่านออกอยู่เดะเนาะ พริกขี้หนูสวน
เม็ดใหญ่เม็ดน้อยไม่เอาพ่อเองค่ะ
เพาะเองเลย
พ่อเองเพราะว่า
มีกะเพราพร้อม
กะเพราพร้อมกระชายพร้อม
เออ
ข่าพร้อมพี่น้องมีเบ็ด ร่องโตเลย อันนี้
มีเบิดอยู่ในนี่
อันนี้ข่าแดง
ข่าแดง
กระชายก็มีเต็ม
มีทั้งกระชาย มีทั้งข่า
หอมแห้งเห็นมันจะเอาไปเหมือนหอมบ่
อืม หอมหอม เป็นข่าข่าบ้าน บ่แม่นข่าเกษตร
เป็นข่าแดง
ค่ำมาก็ย่างชมสวน สวนลูกพี่ข่อยลูกพี่ข่อยเลาขยัน
ตามรักก็จะให้น้ำไปแหละว่า ก็จะให้น้ำรอบค่ำเนี่ยเพราะว่าเป็นคน ชอบให้น้ำรอบค่ำ
บ่ ให้ได้ให้ได้เปิดเลยเนี่ยเปิดน้ำสปริงเกอร์เลย
อ๋อตัวเมียก็มันปิดจืด
แต่ว่าเวลาเปิดน้ำก็จืนแฉะเนาะ
อืม น้ำก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าสปริงเกอร์ทุก
อืม อืม
ทุกสี่ สี่เมตรทุกต่อหัว
บ่
ถ้าถ้ามันบ่แห้งเขาก็อัดเลยสามเมตรครึ่งต่อหัว
บ่
ตามหลักมันไร่หนึ่งก็สี่ร้อยร้อยหัว
อืม ลงทุนทุกอย่างคือการลงทุน
โอ้เฮ็ดอะไรกันเป็นคนชีวิตลงทุนหลาย
ไอ้ไอ้ใบถั่วนี่มันคือเป็นใบห่างๆเจ้าเด็ดใบมันออกบ่
ไอเป็นคือว่าทั่วนี่ถ้าตีนตีนมันเท่าออกพี่น้อง พอบ่บ่บ่ใหญ่เขาคุ้มเครือมากค่ะคุ้มเครือมันจะเป็นโรครา
ฮะ บ่
กะตัดออกนิดๆน้อยเดี๋ยวเขาก็ประกอบการออกเองของเขา
อืม
เวลานั้นเวลาหน่วยยังมาถ่ายอีกเทื่อนึง
อ๋อ หมายหมายหมายถึงว่าบ่ให้ใบหนาแน่นจนเกินไป
เพราะ เมื่อให้น้าเนี่ยเป็นคนที่แยกเป็นคนที่แบ่งแยกออก
อ๋อเพราะว่าป้องกันโรคป้องกัน
เชื้อรา
เชื้อรา เออ เราเกษตรกรของจริงของแท้เลย เราเฮ็ดสวนเก่งเก่งเฮ็ดผู้เดียวพร้อม
มันบ่มีครูนี่ละ <laughs> หาหมู่เขาบ่มาเฮ็ดนำเนาะเขาเขาบ่มักดำเนาะนี่
ความขยันเป็นเลิศเลย อืม พุ่นน่ะพี่น้องโอ้ยพริกเรา
นี่
ต้นงามงาม จักหน่อยนี่ข่อยสิมาเก็บพริกซอย มาเก็บพริกพริกรับจ้าง
เนี่ยพี่น้องมาเบิ่ง มันจะออกทุกขอเลยเนี่ย
ใส่ ออกทุกคอเลย
แต่แต่คนอื่นบ่ฮู้นะระวังสะดุด แต่คนอื่นบ่ฮู้นะเพราะว่านี่เป็นคนที่ปลูกของดวกพี่น้อง
อืม
มันลูกก็บ่เต้าเขาก็บ่อุ่นนะพี่น้องหากินหม่องเนี่ย
พุ่นน่ะ
ก็จะออกตั้งแต่เงาเลยพี่น้องนี่เนี่ย
โอ้เป็นเป็นเป็นตั้งแต่เหงาเลย
เนี่ย เป็นแต่เงาเนี่ย
พุ่นน่ะ
เนี่ยเนี่ย กำลังเฉาะ
เออ
ตอนเช้ามาเบิ่งมันจะงามพี่น้องดอกเขา อันนี้เขานอนเอาง่ายคือดอกนอน
ดอกนอนแล้ว <laughs> มื้อนี้ดาวบ้านสวนก็พามารอสวนลูกพี่ข่อย
อืม
ขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมคลิปให้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดาวบ้านสวนในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ